เรื่องนี้ก็ยังเกี่ยวข้องกับพระและต้องบอกว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าสัปดาห์ก่อนเราเล่าให้ฟังว่าที่วัดแห่งหนึ่งเนี่ยมีคนร้ายเข้ามางัดตู้เซฟจะบอกว่างัดก็ไม่ใช่สิเพราะไม่ได้ใช้อะไรงัดแงะเลยเอากุญแจไขไว้แล้ววางพวงกุญแจทิ้งไว้จำได้ใช่ไหมคะเงินหายไป
เปิดแบบง่ายๆเลย
500,000 บาทเจ้าอาวาสก็คือเอางงเลยจะเอามาจ่ายให้คนงาน
ครับ
ล่าสุดรู้ตัวเพราะวงจรปิดนี้ดูไปพร้อมๆกัน ภาพเนี่ยจะเห็นพระเสริมวิทย์เป็นเลขาเจ้าอาวาสวัดชนะสงสารพิทยาธรค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์โดยมีพ่อเดินตามหลังไปร้านค้า จากนั้นพระเสริมวิทย์ขี่รถเข้ามาในวัด แล้วก็มีรถยนต์สีขาวขับไปรับพ่อที่อยู่ที่ร้านค้าแล้วก็วนเข้ามาด้านหลังวัด เนี่ยจะดูนะเห็นมีก็คือมีพ่อของพระเนี่ยนะแล้วก็พระเสริมวิทย์แล้วก็รถยนต์สีขาวแบบนี้นะคะพอรถยนต์สีขาวมาจอดด้านหลังวัดเสร็จปั๊บ
อืม อืม
พระเสริมวิทย์ก็เดินผ่านกุฏิแล้วก็มีการทักทายพระรูปอื่นๆตอนเช้าๆเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เดินหายไปหลังเมนนั่นคือไปขึ้นรถคันสีขาวนั่นแหละ
อืม ครับ
ก่อนที่รถคันนี้จะขับออกไปจากวัดนะคะ เหตุการณ์เกิดประมาณ 5:00 ค่ะภายในวัดชนะสงสารพิทยาธรอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา นี่แหละคุณผู้ชมเป็นหลักฐานที่เชื่อว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นพระเสริมวิทย์และได้หลบหนีไปแล้ว
แล้วเหมือนจะทำเป็นขบวนการด้วยนะ
ใช่ค่ะคือทางวัดเองเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้แล้วเนาะเหตุการณ์ที่เงินสดในตู้เซฟตั้งเอาไว้ในกุฏิเจ้าอาวาสหายไป 500,000 แล้วกล้องวงจรปิดหน้ากุฏิก็ดันเสีย 27 เมษายนที่ผ่านมา เชื่อว่าคนขโมยเป็นคนในตอนนั้นที่เราเสนอข่าว
อืม
กรรมการวัดผู้ใหญ่บ้านก็บอกต้องเป็นคนในอาจจะอยู่ในผ้าเหลือง
ครับ
จำได้ไหมคะทีนี้พอบอกว่าน่าจะเป็นคนในหลังจากนั้นเนี่ยก็มาดูคนในคนใกล้ชิดเป็นใครได้บ้าง หนึ่งในนั้นก็คือพระเสริมวิทย์ที่ว่าค่ะเพราะว่าเป็นบุคคลที่ถือกุญแจเซฟเอาไว้
อืม
และเป็นคนดูแลกล้องวงจรปิดของวัดด้วย
โอ้ควบคุมได้ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะทางด้านคณะกรรมการวัดอย่างนายชาวลิตบอกว่าที่ผ่านมาก็พอจะรู้พฤติกรรมพระเสริมวิทย์นะเห็นว่าชอบไปยืมเงินชาวบ้านยืมทีไม่ใช่น้อยยืมครั้งละเป็นหมื่น
อืม
แล้วก็เคยมีไปรับหนุ่ม LGBT จากสุโขทัยยืมรถญาติโยมไปรับด้วยจนรถมันพัง
อืม
เพิ่งจะเสียเงินซ่อมรถไป 90,000 บาท
โอ้โฮ
แล้วก็เคยซื้อโทรศัพท์มือถือให้สามเณรอีกก่อนหน้านี้สายเปย์จนล่าสุดเห็นว่าเพิ่งจะซื้อ
ครับ
iPhone 15 มาใหม่นะคะ
โอ้
ซื้อแหวนทองมาเก็บไว้ คือก็ตามที่สงสัยเลยอะกรรมการวัดยอมรับว่าก็สงสัยก่อนหน้านี้แล้วนะคะสุดท้ายก็เป็นฝีมือพระจริงๆค่ะ
เขามั่นใจมาตั้งแต่แรกแล้วครับ แต่คือหลักฐานไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดเขา
ชาวบ้านแค้นใจไหมครับตอนนี้
แค้นมาก แค้นทุกคนครับมาเฝ้ากันมาคืนตั้งครึ่งหมู่บ้าน รู้แล้วไงว่าต้องเป็นเขาแน่ คือกลัวเขาหนีไง สุดท้ายก็หนีจริง
พอตอนกระโดดขึ้นรถเนี่ยพี่รู้แล้วใช่ไหมว่าเขาหนีแน่นอน
ๆรู้ครับเพราะกวดกันไป
กลัวไปถึงไหนฮะไกลไหม
ถึงคลองเจ้า
แต่ตามไม่ทัน
ไฟแดงตามไม่ทันมอเตอร์ไซค์
คุณผู้ชมคณะกรรมการวัดแบบถึงขั้นเปลี่ยนสรรพนามเรียกว่ามันแล้ว
อืม
อ่ะนะคะ คือนายชาวลิตพร้อมกับชาวบ้านก็ช่วยกันเข้าไปตรวจสอบในกุฏิพระเสริมวิทย์ที่ว่าเห็นว่าของมีค่าเงินสดต่างๆไม่อยู่แล้ว
เอาไปด้วยเลย
พระเอาไปด้วยหมดแล้วนะคะแล้วก็ทิ้งหนุ่ม LGBT วัย 15 ที่รับมาจากสุโขทัยอ่ะ
อาๆ
แล้วก็ทิ้งสามเณรอายุ 20 ปีที่ว่าซื้อมือถือให้เอาไว้
อ๋อ
คือ2คน1คน1รูปเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าพระเสริมวิทย์หนีไปแล้วนะ
ครับ
จนเนี่ยชาวบ้านกรรมการวัดเขามาดูถึงได้รู้สามเณรเปิดใจบอกว่าพระเสริมวิทย์เนี่ยมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศแต่ก็ไม่เคยทำอะไรพวกตนนะคะเพียงแต่ว่าเหมือนอยากจะอยู่ใกล้ๆอยากจะเลี้ยงดูดูแล
อืม
เคยให้เงินครั้งละเป็นแสน
โอ้โฮ
ก่อนหน้านี้ก็ซื้อโทรศัพท์ให้จริงสอดคล้องกันล่าสุดให้เงินสดมา 40,000 บาท
อ้อ
สามเณรก็บอกก็รับเอาไว้แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าพระเสริมวิทย์เอาเงินทั้งหมดมาจากไหนค่ะ
ตอนแรกเขาให้เงินเณรครับ40,000
40,000ให้ไปทำอะไรครับ
ให้เลยครับ
ให้เลย
ครับ
แล้วเขาได้บอกไหมเขาเอาตังค์มาจากไหนยังไง
ไม่ได้บอกครับแล้วตังค์หายวันที่เขาให้เลยครับ
โอ้โฮยิ่งฟังยิ่งสลดใจอะเงินที่ได้มาก็ต้องเป็นเงินทำบุญของญาติโยมสิ
มันก็ต้องเป็นเงินของวัดไหมคะที่จะทำนุบำรุงศาสนา
เออ
นะอะแล้วไม่แน่ใจอันนี้ขออนุญาตเดาก็คือเป็นเงินยืมชาวบ้านเป็นเงินที่ขโมยมาจากตู้เซฟอะพูดง่ายๆเอามาเปย์อย่างนี้
อืม อืม ครับ
ด้านของเจ้าอาวาสวัดพอรู้ปั๊บว่าเป็นพฤติกรรมพระเสริมวิทย์โอ้โห เครียดเลยนะคะเพราะว่ายอมรับพระเสริมวิทย์เป็นคนใกล้ชิดจริงๆก็เคยเตือนแล้วว่าเราดูแลกุญแจเราดูแลวงจรปิดอะไรต่างๆเนี่ยจะทำอะไรก็คิดไตร่ตรองให้ดีๆก่อนตอนนี้เสียใจมากไม่คิดว่าคนใกล้ตัวจะทำแบบนี้ค่ะ
อืม อืม โอ้โฮ